ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปที่ห้วยกุ๊บกั๊บ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พวกเราต้องนั่งรถโฟร์วีลขึ้นหมู่บ้าน เนื่องจากหมู่บ้านนี้ทางไม่ค่อยดีเลยค่ะทุกคน
ไข่แตกหมดแล้ว
ใครแต่งมาแล้วเหรอ
ตอนขึ้นก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็นหมอกสวยขนาดนี้เลย ปกติคนที่มาในหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ มักจะมาช่วงฤดูหนาวเพราะจะได้เห็นทะเลหมอก เรามาในช่วงฤดูฝนก็เห็นหมอกเหมือนกันนะคะ และก็ถึงเวลาไปเดินเล่น พวกเรานั้นดันไปเจอหมากลุ่มใหญ่
กับ
ทำไมไม่ไปแล้วอ่ะ
หมา ดูดิเนี่ย หมาเป็นฝูงเลย
อืม ตอนแรกก็จะไปนะ
มีหมาตัวนี้เนี่ยแหละ เป็นไกด์ให้กับพวกเรา เขาพามาเจอหมอกที่นี่สวยมากๆเลยทุกคน เป็นหมู่บ้านที่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ด้วยความที่เรามาตอนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นเลย หมู่บ้านนี้ค่อนข้างเงียบเป็นพิเศษ
ค่ำคืนนี้เราจะดื่มเจ้าตัวนี้นะคะ นี่คือพีชดอง
น้ำมันเหรอครับน้ำมันน้ำมันเดี๋ยวน้ำมัน
มันดูดีพีชดอง น่ากินมาก ปกติเคยเห็นแต่บ๊วยดองนะ เคยกินไหมพีชดอง
ไอ้หมีเป็นหมา
พีชดองดูดีนะบอกเป็นเหล้าพีชเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็คืออยากชิมมาก ดมแล้วก็ดมอีก อืม หอมจัง
น้ำลายไหลเลย
มี มีแก้ว มีแก้วป๊อกไหม เอาไปทำอะไรอ่ะ อุ้ย จัดไป
กินได้เหรอ
ไม่ได้ มีมะนาวด้วยนะ
เยี่ยม
แล้วก็กินกับมะนาว
ความฟินของการได้ดื่มเหล้าพีชดอง ต้องใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ เป็นไหมเวลามากับเพื่อน เราไม่ชอบทำอาหารแต่กลับอยากช่วยเพื่อนซะงั้น ทริปนี้เราเลยอาสา ตีไข่ค่ะ ตีไข่ ช่วงดึกๆ เราไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากว่า อยู่ข้างกองไฟ และคุยกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเอ่ย เล่นเกมเอ่ย ค่ำคืนนี้โคตรมีความสุขเลยทุกคน ไว้ถ้ามีโอกาสเราจะทำ อี พี สอง มาให้ดูนะคะ